ในหนังสือ textbook ต่างๆ คือที่ดรเทนแนนเนี่ยเขาไปศึกษาดู ในหนังสือ textbook ต่างๆ เลยจะบอกว่าเซลล์เราเนี่ย runs at เราจะต้องมีลบ20 ถึงลบ25 มิลลิโวลต์ต้องเป็นลบนะคะ เซลล์เราต้องเป็นลบนะคะ เป็นถึงจะทำงานได้นะคะ เรียกว่า ORP meter นะคะ เป็นเครื่องมือที่เราใช้วัด liquid ทุกอย่างว่ามันมีกี่มิลลิโวลต์ว่ามันมี voltage กี่มิลลิโวลต์นะคะ ถ้าเป็นลบข้างหน้าก็แปลว่า liquid อันนั้นมีอิเล็กตรอนเยอะนะคะ สามารถให้อิเล็กตรอน แต่ถ้ามันเป็นบวกก็แปลว่า liquid อันนั้น stealing อิเล็กตรอนจะขโมยอิเล็กตรอน มันก็คือเป็นพวกที่จะเกิด oxidation นั่นเองนะคะ ถ้าเซลล์ pH ลบ50มิลลิโวลต์ถ้าเราไปวัด pH ในเซลล์ขณะนั้นอ่ะ มันจะเป็น 7.88 มันทำงานอะไรอยู่ มันสร้างเซลล์ใหม่ มันถึงต้องการพลังงานสูง เพราะว่ามันกำลังสร้างเซลล์ใหม่นะคะ แต่ถ้าเซลล์ voltage ลดลงมาลบ ก็ก่อนจบนะคะก็ อยากที่จะให้นะคะคุณหมอลองดูนะคะว่าน้ำที่มีอิเล็กตรอนสูง มีไฮโดรเจนสูง มันจะช่วยเราและผู้ป่วยได้หรือไม่นะคะ อันนี้ก็คือจะทดสอบว่าน้ำให้ voltage ยังไงนะคะ ปกติแล้วเราจะซื้อน้ำขวดกินเป็นประจำมีน้อยคนที่จะกินน้ำแร่ส่วนมากก็จะเป็นน้ำขวดนะคะ ก็หลอดไฟไม่ติดนะคะ
คังเก้นนะคะที่บนโต๊ะของคุณหมอค่ะ
นะคะอันนี้น้ำคังเก้นที่มีอิเล็กโทรไลซ์ที่มี voltage นะคะ
โอ้ยเยี่ยมมากเลย
น้ำให้ voltage นะคะให้อิเล็กตรอนนะคะนี่แหละคือที่เราเรียกว่า
ค่ะ
healing is voltage มี voltage ในการ healing ตัวเอง
เดี๋ยวสามารถได้อีกน้ำหนึ่งค่ะ
ทีนี้เรามีน้ำอีกอันหนึ่งที่ได้จากเครื่องนี้เหมือนกันนะคะ
อันนี้จะเป็นน้ำ strong คังเก้น
อันนี้เป็นน้ำ pH 11.5 ซึ่งปกติเราจะไม่ได้ให้ดื่มนะคะ แต่ว่าที่สถาบัน AACI ที่เจี๊ยบทำงานกับเขาอะเขาจะให้คนไข้ที่เป็นมะเร็งอะดื่มน้ำ 11.5 เพราะว่าอิเล็กตรอนสูงมาก anti inflame สูงมากนะคะ voltage สูงมากนะคะ
โอ้ยสว่างจ้าเลยอย่างนี้ต้องกิน
แสบปะ นะคะ
11.5 แล้วเนี่ย
อันนี้เป็นน้ำที่ถ้ามีสภาวะป่วยอ่ะก็กิน
ไม่ป่วยก็กินได้
มันใส่วิตามิน
ไม่ป่วยก็กินได้นะคะ
โอ้ยสว่างจัดเลยอ่ะ
อันนี้น้ำคริสตัล
อันนี้ น้ำขวดนะคะ
คริสตัล
คริสตัลไม่มีเลย
น้ำขวดทั่วไป
ค่ะถ้าเป็นคังเก้นปกตินะคะ
โอ้ 11.5
อันนี้จะเป็นคังเก้นปกติ
นี้โอ้นิดนึง
อันนี้น้อยนี่ 9.5
9.5 นี่กลับไปกิน 11.5 ตลอด
โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะตบมือให้กับ คุณนิชมนนะคะ แล้วก็ คุณแจง แล้วก็วันนี้อยากจะฟังความคิดเห็นของแต่ละท่านว่า เห็นเครื่องมือนี้สำหรับอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยรู้สึกว่ายังไงบ้างกับการฟังวันนี้ ขออนุญาตอาจารย์ได้ช่วยแชร์นิดนึงได้ไหมคะ
ก็ดีค่ะ เพราะว่า ดังใช่ไหมเพราะว่าตอนแรกก็เข้าใจผิดว่าทานน้ำด่างเยอะๆแล้วมันจะแบบว่าทำให้ร่างกายเพลียอะไรเงี้ยก็ถ้าเห็นการทดลองหรือว่าแบบที่โชว์อยู่ก็ เออเพิ่งรู้ว่าเราควรจะกินเยอะกว่านี้เนาะอะไรเงี้ยเพราะว่ายังไงร่างกายก็ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงไม่เยอะ
โอเค ขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์
ไม่ทราบว่ามีclinical study ไหมคะ
สำหรับ clinical study เนี่ย ถ้าเป็น clinical study ที่เป็น in general คือ electrolyte reduced water ที่เขาทำการ study มีมากมาย มีมากมายสามารถหาได้ใน pubmed.gov นะคะ แต่keyword ที่ใช้ก็คืออาจจะเป็น hydrogen water electrolyte reduced water นะคะอย่าไปใช้ว่า alkaline water เพราะว่ามันไม่ specific นะคะ เราต้องใช้ว่า electrolyte reduced water อันนั้นมี clinical study มากมายนะคะ แต่ของ Kangen Water เรามี clinical study ของ Kangen เอง หมายความว่าเราเอาเครื่อง Kangen เอาน้ำ Kangen ไปทำ clinical study กับคนจริงๆเลยนะคะ ซึ่ง clinical study ออกมาแล้ว แต่ว่าตอนนี้book ที่สั่งมามันยังมาไม่ถึงนะคะ ก็คือถ้าคุณหมอท่านไหนต้องการตัวหนังสือที่เป็น clinical study ของน้ำ Kangen on patients จริงๆเลยไม่ใช่ในหลอดแก้วนะคะ คือในคนจริงๆเนี่ยเรามีนะคะ เพราะว่าเราเป็น medical device ค่ะ